นิทานเรื่อง ตำนานดาวลูกไก่ กลางป่าลึกใต้เงาเขาใหญ่ มีชายชราและหญิงชราที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายในกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่ง ตาและยายเป็นชาวสวนที่หาเลี้ยงชีพ ด้วยการปลูกผักผลไม้และเลี้ยงไก่ แม้จะยากจนแต่ทั้งคู่ก็พอใจในสิ่งที่มี ทุกเช้า ตาจะออกมาพร้อมกระบุงข้าวเปลือก ยืนอยู่หน้ากรงไก่ พลางเรียกพวกมันอย่างรักใคร่ กุ๊ก กุ๊กกุ๊กมากินเร็วลูกเอ๋ย จะได้โตไวๆ ตาพูดด้วยเสียงอ่อนโยนแม่ไก่ตัวใหญ่และไก่ตัวเล็กๆต่างจิกกินข้าวเปลือกอย่างเพลิดเพลิน ยายเองก็ช่วยตาเก็บผลไม้ในสวนแม้จะเหนื่อยล้า แต่รอยยิ้มของทั้งคู่บอกถึงความสุขใจ เพราะถึงจะไม่มีเงินทองมากมาย แต่การได้อยู่ด้วยกันและดูแลชีวิตน้อยๆในสวนก็เพียงพอแล้ว วันหนึ่งในยามเย็น ขณะที่ตากับยายกำลังนั่งพักผ่อนใต้ต้นมะม่วง ยายก็ได้ยินเสียงประหลาดดังแว่วมาจากเล้าไก่ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆมาจากเล้าไก่หลังบ้าน ตาไปดูกับฉันหน่อยสิ ยายเอ่ยอย่างกังวลตาที่กำลังลับมีดอยู่หันไปมองเล้าไก่ จริงหรือยาย ไปเรารีบไปดูกันเถอะ เมื่อทั้งสองมาถึงก็พบว่าเสียงที่ยายได้ยินนั้นมาจากลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆ7ตัว ที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่สีขาวสะอาด แม่ไก่ยืนกางปีกปกป้องลูกน้อยด้วยสายตาอ่อนโยน ตากับยายมองภาพนั้นแล้วหัวเราะออกมาอย่างโล่งใจ โอ้โห ลูกเจี๊ยบน่ารักจริงๆดูสิยาย พวกมันยังเดินโซเซอยู่เลย ตาพูดพลางยิ้ม ยายพยักหน้า เราต้องช่วยแม่ไก่ ดูแลลูกเจี๊ยบพวกนี้ให้ดี แม่ไก่เองก็สอนลูกๆด้วยความรักเสมอ ลูกๆจงจำไว้ว่าตากับยาย เป็นผู้มีพระคุณของเรา เราต้องตอบแทนท่านเมื่อมีโอกาส วันหนึ่ง ขณะที่ตาเดินกลับจากสวนเขาพบพระธุดงค์นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พระธุดงค์มีรัศมีสงบและเปี่ยมด้วยความเมตตา ตารีบเข้าไปกราบด้วยความศรัทธา ก่อนจะเดินกลับบ้านมาด้วยใจเบิกบาน เมื่อกลับถึงบ้าน ตารีบเล่าให้ยายฟัง วันนี้ฉันเจอพระธุดงค์ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่านดูสงบและน่าเคารพมาก ยายฟังแล้วยิ้ม จริงหรือตา เราไม่ได้ทำบุญกันมานานแล้ว ฉันอยากทำบุญกับท่านจังเลย งั้นพรุ่งนี้เราทำอาหารไปถวายท่านดีไหมยาย ตาเสนอ แต่เรามีอะไรจะถวายละตา ผักในสวนก็ยังไม่โต ยายกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าตานิ่งคิดก่อนจะมองไปที่แม่ไก่และลูกๆความคิดหนึ่งผุดขึ้นในใจ บางทีเราอาจจะต้องใช้แม่ไก่ทำอาหารถวายพระ ตาพูดด้วยเสียงเบา ยายพยักหน้า ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันจะเตรียมอาหารให้ดีที่สุด แม่ไก่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆได้ยินทุกอย่าง น้ำตาไหลด้วยความเศร้า แม้มันจะเสียใจที่ต้องจากลูกๆไป แต่ด้วยความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มันยอมเสียสละชีวิตเพื่อทดแทนบุญคุณ คืนนั้นแม่ไก่เรียกลูกๆมาสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว พวกเจ้าต้องรักกัน และดูแลตัวเองให้ดี จำไว้ว่าแม่รักพวกเจ้ามากที่สุด แม่ไก่พูดด้วยน้ำตา ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดต่างร้องไห้และเข้ามากอดแม่ แม่ เราไม่อยากให้แม่ไป แต่แม่ไก่เพียงยิ้มและกอดลูกๆแน่น เช้าวันรุ่งขึ้น ตาอุ้มแม่ไก่ออกมาจากเล้า ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดรีบเดินตามแม่มาด้วยความกังวล เมื่อมาถึงกองไฟใหญ่ ตาโยนแม่ไก่ลงไปในกองไฟ โดยไม่ลังเล ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตกใจสุดขีด ร้องไห้เสียงดังจนฟ้าสะท้าน แม่ อย่าทิ้งพวกเราไป ด้วยความรักและกตัญญูต่อแม่ ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดกระโดดเข้าไปในกองไฟตามแม่ไป ฟ้าสะเทือนเมื่อความรักของลูกไก่ทั้งเจ็ดแผ่ไปทั่วปฐพี เทพเจ้าแห่งท้องฟ้า รับรู้ถึงความรักและเสียสละของพวกมัน จึงเปลี่ยนลูกไก่ทั้งเจ็ดให้กลายเป็นดวงดาวบนฟากฟ้า ส่องแสงสว่างในยามค่ำคืน ส่วนแม่ไก่กลายเป็นแสงที่ล้อมรอบลูกๆเสมือนปีกที่ปกป้องพวกมัน ตากับยายมองขึ้นไปบนฟ้า น้ำตาคลอเบ้า เมื่อเห็นดาวลูกไก่ที่เปล่งประกายอย่างงดงาม ทุกคืน ดาวทั้งเจ็ดจะคอยส่องแสงให้ทุกคนบนโลกได้จดจำถึงความรักและความกตัญญู ข้อคิดสอนใจ การตอบแทนบุญคุณ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด แม้ต้องแลกด้วยชีวิต ความรักและเสียสละของแม่ และลูกเป็นสายใยที่ไม่มีวันขาด
ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ